สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการวิเคราะห์โครงถักโดยใช้โปรแกรม CCT-Truss หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ โดยการโดยจะใช้โจทย์จากหนังสือการวิเคราะห์โครงสร้างของอาจารย์สรการศรีตองอ่อนครับ เริ่มจากใส่โปรแกรใส่ข้อมูลข้อมูลควบคุมครับ โดยจำนวนจุดต่อจะมีทั้งหมด ห้า จุด จำนวนชิ้นส่วนทั้งหมด เจ็ด จุด และจำนวนหน้าตัด สอง หน้าตัดครับ จากนั้นใส่พิกัดจุดต่อ โดยแกน x จะแทนพิกัดในแนวราบ และแกน y จะแทนพิกัดในแนวดิ่งครับ โดยจุดที่ หนึ่ง ระยะ x คือ ศูนย์ และ y คือ ศูนย์ จุดที่ สอง x คือ หก และ y คือ ศูนย์ จุดที่ สาม x คือ ศูนย์ และ y คือ สี่ จุดที่ สี่ ระยะ x คือจุด x คือ สาม และ y คือ สี่ จุดที่ ห้า x คือ ศูนย์ และ y คือ แปด ครับ จากนั้นใส่จุดยึดรั้ง โดยจุดยึดรั้งจะมีทั้งหมด สอง จุด จะอยู่ที่จุดที่ หนึ่ง และจุดที่ สอง ครับ โดยจุดที่ หนึ่ง จะเป็น pin ใส่แกน x เป็น หนึ่ง และแกน y เป็น หนึ่ง จุดที่ สอง จะเป็น roller โดยแกน x จะใส่เป็น ศูนย์ และ y จะเป็น หนึ่ง ครับ จากนั้นใส่ชิ้นส่วน โดยจะมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น โดยจากจุดชิ้นส่วนที่ หนึ่ง จะต่อจากจุดที่ หนึ่ง ไปยังจุดที่ สอง และมีหน้าตัดเป็นหมายเลข สอง ครับ จากนั้นจุดชิ้นส่วนที่ สอง จากเลขจุดที่ หนึ่ง ไปจุดที่ สี่ โดยหน้าตัดที่ สอง ครับ จุดที่ชิ้นส่วนที่ สาม ต่อจากจุดที่ หนึ่ง ไปจุดที่ สาม โดยเป็นหน้าตัดหมายเลข สอง ครับ และจุดชิ้นส่วนที่ สี่ จากหน้าตัดจากจุดที่ สอง ไปจุดที่ สี่ โดยหน้าตัดที่ สอง ครับ และจุดชิ้นส่วนที่ ห้า ต่อจากจุดที่ สาม ไปยังจุดที่ สี่ หน้าตัดหมายเลข หนึ่ง ครับ ชิ้นส่วนที่ หก จากจุดที่ สาม ไปจุดที่ ห้า โดยหน้าตัดใช้หน้าตัดที่ หนึ่ง ครับ และชิ้นส่วนที่ เจ็ด จากจุดที่ สี่ ไปจุดที่ ห้า และหน้าตัดเลข หนึ่ง ครับ จากนั้นกำหนดสมบัติของวัสดุ จากที่ ใส่ในชิ้นส่วนจะมีหน้าตัดสองหมายเลขคือ สอง และ หนึ่ง โดยจุดที่ หนึ่ง จะหน้าตัดที่ หนึ่ง จะเป็น มีขนาด สามร้อย ตารางเซนติเมตรครับ และมีค่า e เป็น สอง ล้าน และหน้าตัดที่ สอง จะเป็น หกร้อย ตารางเซนติเมตรครับ และมีค่า e เป็น สอง ล้าน จากนั้นใส่น้ำหนักบรรทุกที่จุดต่อ โดยน้ำหนักบรรทุกจะมีทั้งหมด สอง จุด คือจุดที่ ห้า แล้วก็จุดที่ สาม ครับ โดยจะเป็นน้ำหนักบรรทุกในแนวแกน x ครับ จุดที่ ห้า จะมีน้ำในหนังสือจะเป็น หนึ่ง ตัน แต่ว่าในโปรแกรมจะต้องใส่เป็นกิโลกรัม ก็จะเท่ากับ พัน กิโลกรัมครับ ใส่ในทิศทางไปทางขวา เพราะว่าเป็นบวกนะครับ เป็นบวกเพราะเป็นทางขวา จากนั้นกดประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็ติ๊กทุกอย่างที่จะต้องการให้โปรแกรมตัวโปรแกรมโชว์ออกมานะครับ จากนั้นกดผลลัพธ์ เริ่มดูจากระยะเคลื่อนตัว ระยะเคลื่อนตัว max สุดจะเป็นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก ซึ่งในหนังสือก็ระยะเคลื่อนตัวในแนวแกนในแนวราบจะเท่ากับ max สุดจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ซึ่งเท่ากันนะครับ และระยะที่ และระยะในแนวแกนดิ่งจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ซึ่งก็เท่ากันนะครับ และแรงภายในชิ้นส่วน แรงอันแรกจะเท่ากับแรงอันแรกก็คือจุด ซึ่งก็เท่ากันนะครับ เป็น หนึ่งจุดสามสามสาม และแรงจุดที่ชิ้นส่วนที่ สาม ก็เป็น หนึ่งจุดสามสามสาม นะครับ มีค่าเป็นบวก